สวัสดีตอนเช้าครับ ทุกคน เช้านี้ก็จะพา ทุกคนมาดูทุเรียนนะครับ นี่ต้นที่ว่า ดอกดกๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ ยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ หลังดอกบานนะครับ ทุเรียนต้นนี้ที่ว่าดอกดกๆนะครับ ดอกเป็นร้อยนะครับทุกคน ร่วงหมดนะครับ เหลือ ติดต้นประมาณ ห้าลูกนะครับทุกคน เนี่ยจะพาไปดูใกล้ๆครับ ตอนนี้กำลังให้น้ำอยู่ นี่นะครับทุกคน สอง สาม สี่ห้านะครับ ตอนนี้ติด ช่วงของไข่ นกกระทาอยู่ประมาณห้าลูกนะครับทุกคน จากที่ว่าดอกดกๆนะครับ ร่วงหมดนะครับ เจออากาศแบบ แห้งนะครับ ร้อนนะครับ ให้น้ำมากก็ร่วง นะลดน้ำลงก็ร่วงนะครับ เพราะอากาศมัน ความชื้นมันน้อยนะครับทุกคน มันก็เลยค่อนข้างติดยากนะครับ ก็ เป็นต้นสาวนะครับต้นนี้ อายุห้าปี ย่างหกปีนะครับ เป็นต้นสาวนะครับ ทุเรียน เพิ่งติดปีแรกนะครับทุกคน ปีนี้ก็ห้าลูกนะครับ หวังว่าจะ อยู่ครบทั้งห้าลูกนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในช่วงของ ไข่นกกระทา เข้าสู่ระยะไข่ไก่แล้ว ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ หลังจากดอกบานก็มา อัปเดตให้เพื่อนได้ดูว่าต้นทุเรียน ที่ออก ต้นที่สองในสวนนี้ ที่ว่าดอกเยอะๆที่ผมถ่ายดูคลิป ก่อนนะครับ ตอนนี้ติด ลูกนะครับ หลังดอกบานประมาณห้าลูกนะครับทุกคน อ่านอกนั้นร่วงหมดนะครับ ตั้งใจจะเอาไว้ประมาณสิบลูกนะครับ แต่อยู่ไม่ถึงนะครับทุกคน ก็เหลือประมาณห้าลูกครับ ถือว่าพอใจนะครับต้นนี้ก็เดี๋ยวจะลอง ดูแลให้เต็มที่นะครับ ว่าเขาจะอยู่กับเราครบ ห้าลูกหรือเปล่านะครับทุกคน ตอนนี้ในเรื่องของการ ดูแลนะครับ ก็รดน้ำทุกวันเลยนะครับ เพราะช่วงนี้มัน ร้อนมาก รดน้ำทุกวันประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับรดทุกวันนะครับ ช่วงระยะ ไข่นกกระทานะครับ คือระยะประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ผมก็จะรดน้ำ ทุกวันวันละ สิบ นาทีนะครับ ขนาดรดทุกวันนะครับ ดินแบบ บ่ายมาดินนี่แห้งไปเลยนะครับ ไม่มีความชื้นนะครับ นี่ก็ให้น้ำ ทุกวัน สิบ นาที นะต้นนี้ยังดีที่ ยอดนะครับ ออกมาพร้อมกับดอกนะครับ ยอดออกมาพร้อมดอกนะ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับต้นนี้ ใบค่อนข้างใหญ่และหนานะครับ ใบชุดเก่า ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตให้เพื่อนได้ดูนะครับ ว่าต้นนี้ ติดประมาณห้าลูกนะครับ จากดอกที่บานเยอะๆนะครับ ติดห้าลูกครับผม มารดน้ำทุกวัน สิบนาที ยอดก็มีออกบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ออกทั้งต้นนะครับ ก็ประมาณนี้คลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงระยะไข่นกกระทานะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ